นี่พี่น้องตอน มามาพี่น้องวันนี้ ใกล้กับใกล้แม่ไข่ สิบกบ่
แสนถุงนึงสิบสามพันสิบโตประมาณนี้ละ
สี่สิบเจ็ดถุง เห็นโอ้ย
ประมาณสิบโต
ได้ได้เสือพี่น้องเนาะดึงดึงไปซื้อ
ปลามัน ปลามันหรอปลา
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อสุขุสุคน บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่บ้านเฮาพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นห้าโมงเช้า มื้อนี้เดี๋ยวสามีสิพาทุกคนเดินทางไปหน้าปลูกยางพี่น้องเนาะ จากมื้อนั้นที่เฮาได้ซื้อยางไปแล้วห้าร้อยเบ้มื้อนี้เฮาก็สิไปปลูกนะพี่น้องนะไปปลูกอยู่หน้าเพื่อก็ซะอยู่แคมป์สวนมันนะพุ่นพี่น้องเนาะเป็นแนวเด้อก็ปิดไปติดตามรับชมรับเบิ่งพร้อมเดียวเลยพี่น้องตอนนี้แม่นเฮาขี่รถไถออกแต่บ้านเฮาสิออกไปเฮือนเฮาแล้วก็ เอาไปยางไปหน้านะพี่น้องนะอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ทางบ้านสามีพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นเกิดฤดูกาลดำนาแล้วพี่น้องเนาะน้ำฝนก็อ่างตามทุ่งนาแล้วนะตอนเช้าๆนี่บรรยากาศดีสุดๆสามีแม่นมีได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะช่วงนี้แม่น งานหลายเวหลายพี่น้องเนาะไปเฮ็ดเวแล้วก็ไปเซ็งพร้อมพี่น้องวิดีโอนี้แม่นสามีถ่ายไว้ก่อนไปเซ็งแล้วหากสิได้มาตัดให้ทุกคนลงเบิ่งนะสามีไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อนี้ปะกันหมดแล้วบ่ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้สิแม่นโรงเรียนประถมบ้านสามีพี่น้องตอนนี้แม่นเพิ่นสร้างโรงเรียนหลังใหม่แล้วเนาะตอนสามีเรียนแม่นอยู่เรียนอยู่โรงเรียนหลังใหม่นะตอนนี้มีโครงการมาสร้างโรงเรียนหลังใหม่ให้แล้วตอนนี้แม่นเดินทางมาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาก็น้องชายเฮาก็สิลงไปไขประตูนะ ก็ถอยรถเฮาเฮาชวนเฮาชวนบนที่เฮาไว้ยางพี่น้องเนาะ เฮาเอาผ้ากระตัดเนาะ อย่างที่เฮาเอาไว้ในมื้อนั้นแหละพี่น้องเนาะ ยังดียังครบทุกองค์เลย ทุกต้นพี่น้องเอ้ย ต่อมาแม่นเฮาลงมือขนเบ้ยางขึ้นรถพี่น้องเนาะเฮาก็เอาเสื้อแก๊สเบก่อนนะพี่น้องนะเพื่อความสะดวกสบายในการขนเนาะเพราะว่าหน้าเฮาก็ไกลแล้วรถเฮาก็กระท้อนแห้งพี่น้องเนาะเพราะว่าทางยะแน่นะช่วงนี้ เฮาก็เอาเสื้ออันล่างเบพี่น้องเนาะล่างเบบ้านเฮานี่ละล่างเบนี่แม่น พ่อกับแม่เฮาซื้อมาตั้งแต่สมัยตอนจะมียังน้อยแม่นพ่อกับแม่เฮาเปิดร้านขายเครื่องก็เลยซื้อเบมาขายตอนนั้นพี่น้อง ตอนนี้แม่นมีมีแต่ล่างเป้าพี่น้องเนาะไม่ได้ขายเครื่องถึงแล้วนะ เฮาก็เอาเบยางซื้อในนั้น แล้วก็เอาขึ้นรถพี่น้องสะดวกสบายเนาะ ตามที่เพิ่นบอกมาวิธีการปลูกก็เฮาก็เอาตัวที่ยอดมันแก่แล้วนะพี่น้องยอดมันอ่อนมันเพิ่นมีปลูกนะ ปีนี้แม่นลงยางครั้งทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะเฮือนจะมีก็ยังไม่เคยปลูกยางจักเทื่อนะ ตอนนั้นจะมีเคยไปกรีดยางอยู่เซทะโมบ้านพี่น้องพี่น้องที่จะมีลงคลิปให้ลงโตก้อนๆเนาะ เฮาไปขีดซื้อๆพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ยางเขาพี่น้องนะ แล้วปีนี้เฮาก็สิมาลองปลูกพี่น้องมาเบิ่งว่าได้ขีดนำเขาอยู่บ่เนาะ มือใหม่นะพี่น้องยังมีจัก วิธีการปลูกยังมีเคยมีประสบการณ์เนาะ ก็ถามเพิ่นมาพี่น้องผู้ที่เพิ่นเคยปลูกมาเดียวปีนี้สิมาลองปลูกเบิ่งนะพี่น้องนะ ปีนี้แม่นลงยางห้าร้อยเบพี่น้องว่า ละได้บ่นะทุกคนนะสิลองปลูกเบิ่งเนาะ ผู้เลอเป็นปลูกยางกันฝากแนะนำแน่เด้อพี่น้องเนาะเฮือนสามีมันยังไม่เคยปลูกจักเทื่อนะกะมือใหม่นะพี่น้องนะเห็นเพิ่นปลูกก็เยอะปลูกนำพี่น้องเนาะเพื่ออนาคตสิได้ขีดเพื่อสิมีรายได้บ้างหั้นนะเฮาขนส่งขึ้นรถไถเฮาพี่น้องเนาะ มียางเฮาก็น้อยนึงพี่น้อง คนยางไปคนยางมาพี่น้องก็มีอันพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นมาขายปลาพี่น้องขายลูกปลาปล่อยนะ ขายเป็นธงธงน้อยๆเนาะธงสิบสองพันเพิ่นว่า ปลาน้อยๆกำลังพอดีเอาไปปล่อยนะพี่น้อง มื้อนี้พอเฮาก็สิซื้อปลานี้ไปปล่อยอยู่หนองพี่น้องหนองสระอยู่หน้าเฮาพุ่นละเนาะมีปลานิ่นปลาเก็ดแลบปลากินหญ้าปลาหลายชนิดอยู่พี่น้องเนาะหนองก็ไม่ได้ใหญ่พี่น้องพอฮอบก่อนนี่มันพอซื้อไปปล่อยแล้วสามสิบเอ็ดถุง รอบนี้เพิ่นสิเอาจักถุงเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้มันปลาในค่ำทุกคนนี่ สีทองๆเนาะ เฮาก็พอรู้จักอยู่พี่น้องชนิดปลา ปลาสีทองสีแดงๆนี่เพิ่นเอิ้นว่าปลาในค่ำมานะทุกคน เพิ่นก็ซื้อรถจักรมาพี่น้องเนาะซื้อรถจักรแบบนี้เลยนี่เพิ่นเอามาขายแบบนี้นะ แถวบ้านสามีจะไม่มีคนเพาะเลี้ยงปลาโดยเฉพาะพี่น้องก็มีแต่ซื้อเพิ่นมาขายเนาะเพราะว่า ยังเป็นเขตชนบทอยู่นะพี่น้องไม่มีผู้อันเอ็ดแบบว่า เพาะขายเนาะ พอตกลงซื้อแล้วเพิ่นก็เอามาให้เป็นธงเป็นธงแบบนี้พี่น้องเนาะพอเพิ่นซื้อประมาณสิบปลายธง อยู่ที่สองแสนปลายเนาะ ภาพบรรยากาศอยู่เฮือนเฮาตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้แม่นพอเฮาก็ได้ซื้อปลาแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่ปลากระทงไม่ได้ใหญ่พี่น้องเนาะสิบปลายธง แล้วเฮาก็สิไปหน้าพี่น้องวันนี้เฮาสิไปซื้อมะม่วงนำเฮือนยาพี่น้องเนาะ ยังการทันยาวท่านได้ไทยวุฒิจักมือใจเด้อ
นี่พี่น้องเราได้มะม่วงแล้วเราซื้อมะม่วงสิบพันกีบพี่น้องเนาะไปกินอยู่หน้าและระหว่างทางก็มาเติมพลังพี่น้องเนาะกินเล็กตะซอยคนละปองกับน้องไส้นะ ตอนนี้แม่นเฮาซึ่งอยู่บ้านพี่น้องเนาะ อยู่ทางอยู่บ้านนี่นะบัดนี้สิตัดสตาร์ทเครื่องไปหน้าเลยพี่น้องเนาะ เดินทางไปหน้าพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาสิปลูกยางอยู่หน้าพุ่นละ
อันนี้แม่นวัดบ้านสามีเองทุกคน
นี่เดินทางมาฮอดหน้าเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
มาฮอดหน้าแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหา ปั้นข้าวพี่น้องท่านได้กินข้าวเช้าเลยมื้อนี้มาหน้าแต่เช้าเลยเนาะ มื้อนี้แม่นเฮามากินข้าวอยู่หน้านะพี่น้องนะกินข้าวเช้าอยู่หน้าเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็จอดรถนะไว้แคมป์โซนนี้ก็แล้วสิมื้อกินข้าวอยู่เทงนะพี่น้องนะ
ทิบข้าวแล้วก็มะม่วง
ตั้งติบข้าวคู่น้ำไปครบชุดพี่น้องเสียมพร้อมเนาะอันนี้ก็คืออาหารเช้าของเฮาพี่น้องเนาะหมกปลาแล้วก็มะม่วงสุกนะพี่น้องมามาทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นมะนัด หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วเราก็ต้องมาปล่อยปลาก่อนพี่น้อง
วันนี้ก็มาปล่อยปลาอยู่หนองพี่น้องหนองเฮาเนี่ยหนองน้อยๆนี่แหละ
หนองสระน้อยๆในนานะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพอปล่อยปลาทุกคน
มื้อนี้ซื้อปลามาปล่อยเพิ่ม สิบห้าถุงพี่น้องเนาะ
สิบหก
สิบหกบ่
แถมถุงนึง แล้วก็นี้สามสิบเอ็ด
อ๋อได้ได้ของแถม
สามสิบเอ็ดชื่อสิบหกเป็นเท่าไร ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ ถุงหนึ่งสิบสามพันสิบโตประมาณนี้ละ ต้องเฮ็ดประหยัด ประหยัดเลยดอก
พอเฮาแม่นซื้อปลามาปล่อยสองเทื่อแล้วพี่น้องเนาะเทื่อนี้เทื่อที่สองโลแม่น
สี่สิบเจ็ดถุง
ธงกระทงไม่ใหญ่พี่น้องธงน้อยๆสิ
วิธีปล่อยปลาพี่น้อง นี่ เรียบร้อย
มีต้องคว้าให้มันยะเนาะ
พอให้คว้าสบายสบายพี่น้องดึงแล้วก็ปุดเอาเลยอย่างนะ
นี่
แล้วเราก็เอาปลาไปทอดลงน้ำทอดจนหมดกุดงกุดงพี่น้องเนาะ
ผู้บุ้งเพิ่มแก้ยะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในการปล่อยปลา
ดึงเลยพี่น้องดึงแล้วก็อ้อพร้อมเลย ยังอยู่ โอ้
โอ้ ปลาในปลาใน ปลาในปลาใน
<laughs>
โอ้ ถุงนี้เตะแล้วพี่น้องถุงนี้เตะแล้ว โอ้เผาปล่อยไว้นี่คิดมันสิตายอันนี้ โอ้ย เย่ก็เล่นละตะนึง
เบิ่งพอปล่อยปลาปล่อยไปไปมาเฮาก็คิดอยากปล่อยนำพี่น้องเนาะเฮาก็มาลองเบิ่งนะพี่น้องนะ
โอ้โห ปลาในจักตูนี่
มาพี่น้องสีเห็นพอเนาะเอ้ยดึง
มาวันบ่ นับบ่
สอง สี่ประมาณสิบ
อ่าเห็นโอ้ย
ประมาณสิบโต
ได้ได้เสือพี่น้องเนาะดึงดึงไปซื้อ
เดือนพัน ปากมันบ่
สิบสามสิบสาม
ปากมัน
นี่ก็ปลากระวันหมอปลาเลย
ปากมันเลย
ไปโจ้มาทาง เขาเฮ็ดถุงน้อยก็ตะเก้าแต่เก้าถุงใหญ่กว่านี้ปลา ถุงใหญ่อยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดยับเอาไปธรรมดามันเขามัดอยู่พี่ มัดอยู่เทิงพี่นี่ยับลงไปลุ่มๆเลยโอ้ยน้อยกว่าเก้า ไปถุง
ยางไม่ยังไม่ไว้มันนั่นมันนี่
โอ้ยามกินไม่ได้กินลูก คือป่าเจ้าเดียวเป็นตะเก้าลายเจ้าป้อย
เอาแล้ว
ยังอยู่ได้ยังลายอยู่ได้เป็นหมู่อยู่ได้บัดอันนั้นมันงอมนะ
ยามนี้เนาะน้ำมันได้หลายยังเลย
โอ้มันตายตอนเดดที่นี่ เยอะตัวไปได้หมอลำเว้ย
เดี๋ยวปล่อยอยู่ละ
เป็นนั่นน่ะเป็นหมู่หมู่เลย
เงียบลูกมั้ง
เก็บเอามาอย่างไปมัน
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอยู่หน้าพี่น้องเดี๋ยวจะมีสีพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆหน้าเฮานะ
เก็บไปมัดลายยางไปนะ ถุงก็เก็บไว้
บรรยากาศสงบสบายพี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศสีครึ้มๆเนาะเหมาะกับการปลูกยางอยู่พี่น้องเนาะแดดก็มีได้ฮ้อนนะ
เฮ็ดบ่มีอย่าง
มาที่นี่มันไหลสบายอยู่เลย มาที่นั่นไหล
คนว่าเพียงยังโอ้ยมันมา ได้บายขึ้นโอ้ย ยังได้ยังได้
เก็บอย่างให้เพิ่นพี่น้อง หมอนี่ว่าเก็บอย่างก็จืนอยู่โอ้ย เบาไรคัก
ตอนนี้แม่นปล่อยปลาใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ย่างทงนึงแล้วนะ ทงสุดท้ายแล้วปล่อยปลาแล้ววันนี้ไปปลูกยางต่อพี่น้องเนาะ
ทงยางเยอะลง มัน
เก็บไว้มือแล้วก็ล้างคักๆถุงถุงแล้วก็ล้างแล้วก็ กินน้ำชื่อแล้วก็เทตู้กินน้ำ
ส่วนเฮาแม่นเก็บเอายางที่มัดธงยางปลานั้นก่อนพี่น้อง
เย็นบัด มานอน
ยางกระติ้วที่แบบว่าเขามัดธงยางปลามานะ
เป็นเพอ
ส่งเรื่องไป
ตรงง่ายโพดพอนี่นะ
เดี๋ยวเฮาสิเก็บไว้ใช้ มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องเนาะ ธงยางมันก็
ต้องพอนี่ค่ะ
ปลาก็
ไว้สำหรับใช้ซื้ออัน
ปลาก็ล้าง
แนวอื่นนะพี่น้อง
พอเฮ็ดแบบประหยัดนะประหยัดงบ
ล้างสะอาดพอแห้งนะ
ปวดผู้ ป่าบอล
ล้างก็ล้างถุงในนี่
ใช่ลงดูเห็นบ่ปลา
ถุงตัวนี้เขาไม่ใช้ได้ถุงนอก ใช้ได้ถุงในนี่ อืมอะไรล่ะ
คุ้มเกินคุ้ม ตรงนอกนี่ก็ว่าเชื่อเชื่อนี่ใช่พักเชื่อนี่จะปูเชื่อปลาไปแล้วเนี่ย
แต่มันก็มีคุ้มเลยฮะ
มาปุยางพี่น้องวันนี้เฮาก็เอายางเฮาลงมา ก่อนปุแม่นเฮาก็ได้แทะข้างในพี่น้องเนาะ แทะเป็นเม็ดเท่านั้นนี้เท่าเม็ดอะนะ มักระยะห่างซำเลิศแล้วก็เอายางมาเน้งพูนพี่น้องเน้งไปสุดๆพุ่นละ เอ็ดเป็นแถวเป็นแถวไปแล้วเฮาก็ขุดขุมสำหรับปุพี่น้องเนาะ ขุดขุมก็แม่นขุดพอดีปุกับเบี้ยยางนะพี่น้องแล้วก็พอไว้ซื้อ ปุ๋ยเชื่อพุดน้อยหนึ่งเนาะ สำหรับวิธีการปุก็เห็นเขามาถามเขามาพี่น้องเนาะ เฮาปุนี่ก็แม่นฝนก็ตกลงแห้งลงหลายแล้วล่ะพี่น้องดินก็ถือว่าซุ่มใช้ได้เนาะคือละยั่งอยู่แล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาปุนี่มันละยั่งบ่นะ เฮาเลี้ยงซื้อแทะเม็ดแล้วเฮาแทะระยะห่างแล้วเฮาก็ขุดขุมพี่น้องขุดขุมแล้วมาก็ มาปุเนาะอ้ายเฮาก็ เอาเบี้ยยางมาแล้วก็ปาดพี่น้อง ปาดเป็น เอาธงอ้อแล้วเฮาก็เอาเบี้ยยางลงพี่น้องเนาะ เบี้ยยางเฮาก็ยังน้อยๆพี่น้องยังมีใหญ่เนาะ ฮอดยามปุแล้วก็ต้องปุพี่น้องเนาะเพราะเฮาแม่นอันบ่ได้ท่าใหญ่นะ ปุป้อนลงคุมแล้วเฮาก็เสิร์ฟผู้ยีดาพี่น้องเพื่อกันมดกันโปะกัดนะ ใส่ไปสองสามบกน้อยๆพี่น้องเพื่อกัน โปะมากัดเนาะ ใส่ลงไปแถวรอบๆเสิร์ฟแล้วแล้วอ้ายเฮาก็ปะไว้แนวนี้พี่น้องเดี๋ยวพอเฮาก็สิมาถมน้ำดังพี่น้องเนาะ นี่ ผู้นึงป้อนยางลงไปพอเฮาก็สิมาเอาดินดินดินลง แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นว่าต้องเสิร์ฟปุ๋ยพร้อมพี่น้องคือมันใหญ่ไวนะการปลูกมันก็มียุ่งมียะพี่น้องเนาะ สะดินลงไปถมถมถมมือจกเลย
ดินหน้าเฮาก็ดินดีดินคักอยู่พี่น้องเนาะเบยางก็น่าจะดีน่าจะใหญ่อยู่นะ ถ้าเบิ่งอีกจักสิบปีพี่น้องเนาะเพิ่นว่าอันมีเหิงก็ได้ขีดละว่าซั่นเฮาหากะปุเบยังน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะ คือละยามได้ขีดอยู่แหละแต่ก็ต้องดูแลไปก่อนพี่น้องอนาคตเพื่อสิได้ปุนะเนี่ยเพื่อสิได้ขีดพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ต้องปุไว้ก่อนปุยางแล้วตอนเที่ยงๆมาหิวข้าวเฮาขึ้นกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะตอนนี้แม่นเฮาปุได้สองสามแถวแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
มามาพี่น้องวันนี้กินข้าวง่าย กินกับพี่เด้อพอ
ปิ้งไก่ มกปากคอ
อ้าว
ไก่แม่ไข่ไปหน่อย
อือหือ ปิ้งปี้เป็นพี่น้องนี่ มะม่วงสุกพร้อมพี่น้องเนาะ
อืมน้ำบายเนาะนี่เห็นข้าว
จำแจว ปิ้งไปพร้อมกินไปพร้อมพี่น้องเนาะ
ปิ้งเป็นขาเลยพี่น้องอันนี้มันไก่ที่น้องชายยังโค่ไว้แล้วก็ไข่มันพร้อม
ใกล้กับใกล้แม่ไข่พี่น้องเอ้ยไข่น้องกัน
ตัวที่ท่านโค่เนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ไก่ตัวนึงก็มีมดพี่น้องเนาะปิ้งไว้เมื่อกินมื้อแรงอีกนะ
อ่า เป็นไข่เนาะอ่า
เซฟไอ้บุญมีเขาเนาะ
กินไข่
กำลังปิ้งตีนไก่
ตอนแรกก็แม่นลงปูยางต่อพี่น้องเนาะตอนแรกมันมีแดดนะทุกคนนะ เฮาก็ใส่กรุ๊บใส่แพเนาะแดดฮ้อน ทางพ่อแม่นเพิ่นก็เสื้อหมวกคือเดียวแล้วก็ปูยางตอกพี่น้องคือเก่าพ่อเฮาก็เป็นคนถม เสื้อฝุ่ยนำหลังเนาะทางอ้ายเฮาก็แม่น ปาดไปก่อนใส่อันแนวบุรีดานไปก่อน อันนี้เป็น ขุมที่เฮาขุดได้พี่น้องเนาะเฮาก็จะเอาไม้แทะขุดไปเรื่อยๆสามีกับน้องชายเฮาแม่นเฮาขุดขุมไปพี่น้องเนาะ ปันเดียวเฮ็ดนะสี่คนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องชายเฮาขุดขุมพี่น้องเฮาเอาเสียมมือขุดนะ ดินก็ติดเสียมขนาดพี่น้องเฮาก็ขุดแบบอ้อมๆแล้วก็สะดินขึ้นเนาะ ขุดพอดีปุกับขุมเบยางเลยเฮาก็ขุดไปเรื่อยๆจนปุยางแล้วพี่น้องห้าร้อยขุมเนาะ ก็ใช้เวลาน้อยหนึงทุกคน หลายเติบพี่น้องเนาะก็ใช้เป็นเวลาเป็นมื้อสองมื้อพุ่นละกะประมาณกว่าจะแล้วนะมื้อนี้ เฮาแม่นเอาเบยางมาร้อยเก้าสิบสองเบเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิปุหมดบ่นะทุกคน มื้อนี้มันสี่คนเนาะมาปุทีมงานเฮานะเฮาก็เฮ็ดเวะไปพร้อมฟังเพลงไปพร้อมพี่น้องคลายเครียดคลายเมื่อยเนาะ ขุดขุมแล้วแล้วก็แก้ไปแทะไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆจนแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็ขุดแนวนี้ไปเรื่อยๆจนแล้วพี่น้องเนาะเฮาเอาไม้เฮาแทะไปนะ มื้อเฮาเฮ็ดระยะห่างแม่น สามเมตรห้าคูณหกเนาะ
ระยะห่างก็แม่นตามผู้มักพี่น้องเนาะพี่น้องว่ามันถี่หรือว่าห่างหรือบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกได้เด้อถ้าที่พอเพิ่นว่าว่ากันหลายคนก็ปุมีคือเดียว
มาพี่น้อง
บางคนก็
ขุดขุมปลูกเบี้ยยาง
เม็ดปลายอิงตามพี่น้องเนาะ สองคูณห้าหรือว่าสามคูณสี่พี่น้องเนาะอิงตามนะ เท่าที่เบิ่งเขาปุมานะทุกคน ของเฮานี่รู้สึกว่าสิห่างๆไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มารอเบิ่งอะนะ
ดินก็เหนียวเหนียวพี่น้องติดเสียหมด ขุดก็แบบว่า ตามแบบนี้พี่น้องเนาะ ยังแบบว่ามือใหม่ปุยังมีเป็นพี่น้องนะซื้ออยู่บ่พี่น้องใช้ได้อยู่เนาะ บ่เลยเคยปุพี่น้อง ขุดแล้วแล้วก็เราก็แก้ไม้ ที่เราไว้แทะพี่น้องเนาะแทะเอาไม้แทะ
เฮาก็ขุดขุมไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะกับน้องชายนะขุดไปขุดมาเฮาก็ให้น้องชายเฮาจับกล้องให้แหละ เฮาก็อยากเฮ็ดเวไปพร้อมแล้วก็อยากถ่ายคลิปไปพร้อมพี่น้องเนาะเพราะว่าเวแต่ละอันหรือว่าคลิปแต่ละอันที่จะมีเอาลงนี่มีแม่นการสร้างคอนเทนต์เลย มีแต่เฮาเฮ็ดถ่ายตามชีวิตจริงเฮาเลยพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เอาลงเฮาได้กินหยังก็ได้เฮาก็ถ่ายลงพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวไปพร้อมถ่ายคลิปไปพร้อมมื้อละเล็กมื้อละน้อยพี่น้อง โดยแบบที่เฮาก็มักเป็นคน ถ่ายไปพร้อมมักเก็บภาพไปพร้อมหั้นนะคือพี่น้องก็เลยเหมาะเลยเนาะ เฮาก็อาศัยในเวลาว่างในการ ตัดรูปลงนะตัดคลิปลงนะพี่น้องเนาะจะมีแม่นเวหลายแฮงช่วงนี้ เข้ารู้เข้าสู่ฤดูกาลเวแล้วพี่น้อง ช่วงตอนไปโรงเรียนก็ยังมีเฮ็ดเวไปพร้อมพี่น้องเนาะเฮือนเฮาแม่น เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้ปลูกแล้วแล้วเบี้ยยางเราเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่นปลูกสำเร็จไปหนึ่งร้อย สองหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเบพี่น้องเนาะ
ยางเฮากะกกยังไม่เยอะไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะแล้วไปมื้อนี้ กะตอนนี้ก็คือจะค่ำแล้วพี่น้องห้าโมงแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิมื้อแล้วนะทุกคนนะ
มื้อนี้ปุแล้วไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเบ มื้ออื่นเฮาก็จะมาปุต่อพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็สิได้มื้อบาดกลับเฮือนพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปลงเพลงเท่านี้แล้วทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย